ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาดูผลงานที่ เรามาติดตามผลงานที่เราทำกันไว้นะครับ ที่นี่คือสวน ดร.กร ตั้งอยู่ที่บ้านแก่ง อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝรั่งครับ วันนี้เรามา ทำการพ่น RD 2551 โดยใช้โดรนพ่นนะครับ มีฝรั่งด้วยแล้วก็มี ทุเรียนนะครับ ทุเรียนแล้วก็กล้วยไข่ อันนี้ก็ครบรอบ4 วัน 5 วัน 5 วันเรามาบินครั้งหนึ่งนะครับโดรน การบินโดรนก็จะ ให้ทาง ใบครับ ทางข้างบนนะครับ จะได้รับ สารอาหารเสริมของ RD 2551 ครับแล้วส่วนที่โคนเราก็ ผสมน้ำหยอดที่โคนได้อีกนะครับ เพียงซีซีเดียวครับ ผสมน้ำ2ส่วน RD 1ส่วนนะครับ RD 2511 1ส่วน ก็ได้ เห็นผลดีครับประสบความสำเร็จนะครับ ต้น ฝรั่งเราก็จะเขียวสมบูรณ์อย่างนี้นะครับไม่ตายขนาดนี้ ตอนนี้แดดมันร้อนจัดนะครับร้อนมาก ก็ยังเขียว สมบูรณ์นะครับใบเขียวสมบูรณ์
เริ่มออกดอกบ้าง
เริ่มออกดอก เริ่มมีลูกเล็กแล้วครับนี่เราเพิ่งปลูกได้3 เดือน 4 เดือนเดือนนี้นะครับเพิ่งเข้าเดือนที่4แล้วก็ จะได้ห่อฝรั่งขายแล้วครับเริ่มมีลูกเล็กมาครับ อันนี้ก็เดือนพฤษภานะครับวันที่8เดือนพฤษภานะครับ67ก็ยังร้อนอยู่ครับฝนยังไม่ลงนะครับ
สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
สภาพโดยรวมก็ดูแล้วสมบูรณ์ดีครับฝรั่งเราสมบูรณ์มากครับ เพราะเราให้อาหารเสริมเป็นประจำครับ ไม่ได้ขาดครับ
น้ำไม่ขาดเนาะ
น้ำไม่ขาดครับน้ำเราก็ให้ทุกวันนะครับ วันละ1 ครั้ง แล้วก็15 วันเราก็จะหยอด RD ที่โคนไป1 ครั้งครับต่อ15 วัน เดือนหนึ่งเราจะหยอด2 ครั้งนะครับสำหรับฝรั่งนะครับ ทุเรียนด้วยครับเราก็จะหยอดเดือนละ2 ครั้งครับ หยอดที่โคนนะครับง่ายๆครับผสมเอาน้ำ2 ส่วนเอา RD 2551 1 ส่วนเท่านั้นครับผสมใช้ ดีครับประหยัดด้วยครับ เราไม่ต้อง สะพายกล้องพ่นก็ได้ครับ แต่ถ้าพ่นทางใบด้วยก็ดีแล้วก็หยอดโคนด้วย มันก็ได้ผลดีครับทำให้ ได้รับทั้งข้างบนและข้างล่างครับ รับสารตัวนี้นะครับสารอาหารเสริมครับเป็นอาหารเสริมของพืชครับทำให้พืชเรา โตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ฝากเบอร์โทรไว้บ้างผู้สน
ถ้าสนใจติดต่อ 086 328 0914 นะครับเบอร์ของดร.กร สุขเกษมครับ ถ้าท่านใดคิดจะทำสวน กลัวปลูกแล้วไม่รอดกลัวตายอะไรก็เข้ามาดูและมาปรึกษาได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาครับให้คำแนะนำว่าปลูกยังไงใช้ยังไง ถึงรอดครับถึงไม่ตายครับ
สวนอยู่ที่ไหนบ้านแก่งเนาะ
ครับสวนอยู่ที่บ้านแก่งอำเภอตอนครับ อุตรดิตถ์ครับ ถ้ามาถามแถวบ้านแก่งเขาก็จะรู้ครับสวนดร.กรอยู่ที่ไหนเขาจะบอกทันทีครับ ครับผม
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี